เอ็กซเรย์เช็คฟันตัวเองกันหน่อยนะ การเอ็กซเรย์เนี่ยมันช่วยทำให้เราได้เห็นนะว่าจริงๆแล้วบริเวณตรงที่ฟันมันชิดกันอะปกติแล้วจะมองด้วยตาไม่ค่อยเห็นค่ะ แต่การเอ็กซเรย์เนี่ยแหละจะช่วยทำให้เราได้เห็นนะว่าด้านในอ่ะมันมีผุไหมหรือว่ามันมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าค่ะ สำหรับคนที่มีทอรัสแบบนี้ ปุ่มกระดูกแบบนี้เวลาเอ็กซเรย์แบบกลับแบบนี้มันก็จะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ผู้ช่วยเขาไม่เซียนพอเนี่ยเขาก็จะทำให้เราเจ็บได้นะ แต่ว่าพี่ผู้ช่วยคนนี้คือทำได้ดีมากไม่เจ็บเลยอ่ะ ไม่เจ็บเลยทุกคนคือเกิดว่าใครเคยเอ็กซเรย์แล้วแบบเจ็บอะมาที่นี่ได้นะที่ About Tooth พี่ผู้ช่วยเขาอย่างนี้เลยพลีชีพค่ะ ก็ฟันหมอนะ แล้วก็ที่สีเป็นเข้มๆอันนี้ก็คือเป็นที่อุดอมัลกัมที่เป็นเหล็กๆใครเห็นนี้บ้าง อันนี้เป็นครอบฟันนะ ในปากหมอมีครอบฟันอยู่ซี่หนึ่ง ดูออกปะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำครอบฟันแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่อยากให้เห็นเป็นสีดำๆอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกใช้เป็นครอบชนิดที่เป็นเซรามิกล้วนนะคะ เพราะว่าการใช้เป็นเซรามิกล้วนเนี่ยมันก็จะทำให้ดูเหมือนเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ชนิดของครอบฟันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าฟันของเราเนี่ยเป็นยังไงนะอย่างเช่นฟันบางคนมีข้อจำกัดบางอย่าง การใช้เซรามิกล้วนก็อาจจะไม่โอเคเหมือนกันนะฉะนั้นดีที่สุดก็คือให้คุณหมอเขาลองเช็คกันดูนะคะ เย้ฟันไม่ผุ